เราซื้อไปสองพันนะฮะ จะคืนทุนไหม มาอีกแล้ว มาอีก พัดเต็มระบบ โอ้โห มาแล้วทุนคืนมาแล้ว กำไรแล้ว สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาด้วยทุน สามพัน บาทนะครับ ทุนน้อยนะครับ กับเกม Lucky Neko นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากเบ็ดสิบบาทก่อนนะครับ มา ดอกแรกอะโบแล้วครับ ดอกแรก สอง โอ้โห ไม่มีแถวนี้มาให้สักหน่อยนะ แม่ง ไม่งั้นเต็มระบบไปแล้วนะ ดอกที่สามนะ เข้าไหม อือหือ มาเน้นๆ ก็ไม่เน้นเท่าไหร่นะ ไปอีกฮะ ไปอีก เรา เราจะไปกันเรื่อยๆฮะ ด้วยเบ็ดสิบบาท อือหือ ซูชิแซลมอนเต็มระบบ เอ มาต่อ ต่อฮะ ต่อ ต่อ ไปต่อฮะ ยาวๆ อืม ไม่มา อืม เริ่มโบแล้วฮะ เริ่มโบแล้วฮะ อืม พัดมา อือหือ แซลมอนมา นะครับ เราขอซื้อฟีเจอร์หน่อยนะฮะ ด้วยเบ็ดสิบบาทนะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ มาดูกันนะฮะ ว่าจะร่วงหรือจะรอด ไปฮะ scatter มากี่ตัว มาอีก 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 ขออีกตัว ขออีกตัว scatter ขออีกตัว อืม เลยไปแล้ว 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 อือหือ มาทั้งหมดสี่ตัวครับ สิบหมุนนะฮะ สิบหมุน หนึ่ง หมุนแรกไม่มา หมุนที่สองไม่มี มีคูณมาหนึ่ง คูณจังตังไม่จ่ายก็ไม่เอานะ จ่าย จ่ายน้อยอ่ะ จ่ายน้อยอ่ะ ขออีกอ่ะ ขออีก โอเค อืม คูณอีกสอง ไป คูณสิบสองแล้ว เพื่อน ไปอีก ไปอีก ไปอีกเพื่อน ไปอีก อืม ไปอีกเพื่อน ไหลยาวๆ ไหลยาวๆ ขอไหลยาวๆ มาอีก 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 อื้อหือ ไม่มาเพื่อน มาอีก มาอีก มาอีกนะ อีกหน่อยนะ อืม ไม่ ไม่เอาสิ ยังขาดทุนนะ ขาดทุนนะ ไม่เอา ไม่เอา ขาดทุน คืนทุนนั่นก็ยังดี มาอีก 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 อีกที่ โอ้ย หมดครับ หมดแล้ว สองร้อยแปดสิบฮะ ขาดทุนนะ ย่อยฮะ ย่อยยับ บอกเลยว่างานนี้ย่อยยับ ขอเพิ่มเบ็ดนะ ขอเพิ่มเบ็ดเป็นสามสิบนะ สามสิบนะ เราจะหมุนที่สิบหมุนนะ แล้วเราก็ซื้อฟีเจอร์นะ สองและ สองและ หมุนที่สามไม่มาอีกแล้วหมุนที่สี่ อืมกองแถวหนึ่งกองแถวหนึ่งกองแถวหนึ่งอืมเอาเข้า free spin เฉย โอ้ยเข้า free spin เองฮะไม่ต้องซื้อฮะงานนี้ฮะจะเต็มระบบไหมจะเต็มระบบไหม เจมาคูณสี่ มาอีกมาอีกมาอีกนะมาอีกไม่เอาสิไม่เอาสิอุตส่าห์เข้าฟรีแบบฟรีแล้วยังไม่จ่ายเอ้ยเพื่อนจ่ายหน่อยนะเพื่อนจ่ายหน่อยนะ จ่ายหน่อยนะจ่ายหน่อยคิวแถวหนึ่งคิวแถวอืมไม่มาอืมเจเต็มระบบอืมสิบ อืม มาเราได้ทุนคืนแล้วนะตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะ มาอีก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 เพื่อนมาอีกอีกนิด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 เออขออีกทีขออีกทีขออีกทีไม่มา เฮ้ย ผมเหนื่อยมากเลยฮะจ่ายก็จ่ายน้อย แต่เจ๊งไหมฮะเนี่ยอืม เอามาเรามาอีกสิบหมุนนะหนึ่งอืมทำไมแถวสองไม่มา สองละสองหมุนละ สามหมุนฮะสามหมุนไปแล้วฮะยังไม่มาฮะสี่หมุน ห้าหมุนละอืมลูกเอมาลูกเอมา หกหมุนอืมแซลมอนมา เจ็ดหมุนแล้วฮะ แปดหมุนฮะ หมุนที่เก้าฮะลูกเคมาพัดแถวหนึ่งพัดแถวหนึ่งอืม สิบแล้วฮะ โอเคฮะผมจะกดซื้อฟีเจอร์นะ จำนวนเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะ จะรอดหรือจะร่วงฮะมาลุ้นเลยฮะ ไป อืม scatter มาสี่ตัวฮะซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้ มาเริ่ม ไปฮะหนึ่งหมุนไม่มีอะไรเลยเข้าปั้นแถวหนึ่งคูณอีกสองมาเป็นคูณสี่มาอีกมาอีกคูณมาอีก อืมนั่นแหละนั่นแหละเราซื้อไปสองพันนะฮะจะคืนทุนไหม มาอีกแล้วมาอีกพัดเต็มระบบโอ้โหมาแล้วทุนคืนมาแล้วกำไรแล้ว กำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว กำไรมาแล้วขออีกขออีกขออีกหน่อย ขอสักหกพันนะเพื่อนนะถ้าได้หกพันนี่ผมเลิกเลยนะได้หกพันนี่ผมผมเลิกเลยนะจริงๆได้หกพันผมผมผมเลิกแล้ว ทุนน้อยฮะทุนทุนเราน้อยฮะเราได้กำไรมาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เราก็เลิกดีกว่านะ อืม โอเคเหลืออีกเจ็ดหมุนฮะเหลืออีกเจ็ดหมุนขอยอดรวมหกพันฮะขอยอดรวมสักหกพันคูณมาแล้วหนึ่ง คูณแปดแล้วตอนนี้คูณแปดแล้วอืมลูกเจมาอืมมันน้อยอ่ะมันน้อยอ่ะอยากได้เยอะๆพัดแถวนึงอืมไม่มา อืมโอ้คูณเต็มเต็มเหนียวเต็มเหนียวเต็มเหนียวแต่ไม่เยอะ เต็มเหนียวแต่ไม่เยอะขอสักหกพันเพื่อนหกพันก็ยังดีเพื่อน คูณสิบแปดแล้วจ่ายหน่อยเพื่อนคุณจังตังไม่จ่ายไม่เอาจ่ายหน่อยเพื่อนจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยนะนะอืมซูชิเต็มระบบอือหือหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ครับพอเลิกเลยฮะเลิกเลย เลิกฮะเลิกเลิกบอกเลยเลิกฮะ เลิกครับเลิกครับงานนี้ต้องเลิกฮะ ได้ขนาดนี้เราต้องเลิกฮะ เลิกดีกว่า เลิกดีกว่าฮะ ถอนกำไรไป กินบุฟเฟ่ดีกว่าฮะ โอเค โอเค มาอีกไหมมาอีกไหม อืมมันหมดแล้วทีสุดท้ายแล้วนี่ผมก็ลืมดูฮะ งานแตกฮะงานนี้งานแตกฮะ โอเคครับกับทุน สามพัน นะครับโอเคเราก็ได้กลับมาอีกประมาณ สามพัน นะฮะเราได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราควรเลิกฮะ เราควรเลิกฮะเราควรเลิกโอเคครับก็สำหรับวันนี้กับเกม Lucky Neko ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ